จะดวมเดียมดวมเดียมมันต่อได้อีเซ็ตแล้ว
สุกไหมไม่อันหลาน
สุกแล้วครับพี่ล่ะ สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วพี่ล่ะสุกแล้วสุกแล้ว
เดี๋ยวลงมาไล่เกี้ยวตั้ง เกี่ยวข้องบนลาวไปใกล้ไม่ได้
มาพี่โก้ นั่งก่อนนั่งก่อน พักก่อนเลย ปิ้งปังปิ้งปัง
อ้าวท่านี่เรารู้จัก โดนจก
ห้ามเกิน
นี่น้องเปิ้ลน้องเปิ้ลเราก็อยู่ในกลุ่มนี้
อันนะ
เราก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือน
รู้จักกี่เหรอ
รู้จัก แต่โชดมีจีพลืมมึงมีเมีย เมียยังไงเมียกะอึ้งกับเราไม่จ่ายแล้ว
เร็ว ขบเป็นเหมือนกิ๊กนั่น
ขบเป็นกิ๊ก
กิ๊กสักโค้งสักคนเน้นแรงมันปะนี่
เรารู้จักเรานิดนี่สามสี่คนในกลุ่มเนี้ยเรารู้จักมันเลยเราก็อยู่ในกลุ่มนี้กัน
อันนะ
เออ
ซึ่ง
กลุ่มกูนี่เกินเนี้ยก็แบบนี้เราติดต่อให้
น่าจริงนะ
เอ้ยเราติดต่อให้
ติดต่อถังไหนไม่รู้
ฮะเดี๋ยวแบบนี้ได้เราขอหลายโท
ก็ไล
เออ
ได้ยกกี่ไลเหรอ
เออขอไลน์เอาไลน์มาได้นึงกันเดี๋ยวเราติดต่อให้จบนี่ได้เอาเบอร์เอาไลน์มา
ได้เอาไลน์นะ
มึงก็เอาไลน์มาเดี๋ยวกูจัดการให้เอง
มานะ
ไปกับมันต้อง
พี่โก้เอาไลน์เหรอ
เออ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มันจบ
อยู่นี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไลน์ให้
ฮะ
เอาไลน์ให้เดี๋ยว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  นี่ มา นี่ดิ พอไหม ไลน์ไม่พอ เอาไลน์เลย
ไม่คือไลน์นู่น
ลายไม่เอาซ้ำเลยเอา เห็นนี่แหละลาย
ไอ้ไม่เจ็บไม่
ไม่พอแล้วเอานี่ส่วนพ่อเพดิ นี่ลายพี่ลายเอว
มันไม่เสียลายแบบนี้
ไม่ใช่ลายพันนี้ลายพันคือเหรอลายเล็กคือเอาลายเล็กคือเอา
ชอบน้องเปิ้ลจริงไหม
จริงเลย
แล้วผมขอลายเลย
แล้วนี่เพื่อนนี่ลายนี่เล็กแล้วเอาลายใหญ่เลยเอา นี่ลายแล้วนี่ลายเติบ
ผมขอลายเติ้ลนู
เร็วนี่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 กล่องพ่อเพนี่ ส่วนพ่อเพ
ส่วนเติ้ล
นี่เอากี่ลายเอาคือเอาลายก็ถือเอา
ไม่ผมขอลายลายเติ้ลนั่นลายเติ้ล
แล้วนี่เลยลายผม นี่หลายๆผมนี่ส่วนป่าผมเพนี่กี่ลายกี่ลายของผมเพ
ไม่ใช่ลายพันนี้
ไม่ใช่ลายปันนี้ลายเออลายนี่ละเอาลายก่อนเออ เฮ้ เฮ้ย
นะลายเบอร์โทรศัพท์นู่
เอา
ลายเบอร์โทรศัพท์
ลายเบอร์โทรศัพท์
เฮ้ยแล้วเอามาจับไปได้ลายแบบนี้เอาไปค่ายกันแล้วเอาไปดำปลื้อแล้วเอาไปให้เจ้าเลยลายเบอร์โทรศัพท์เอาไปให้เจ้า
เอาเห็นว่าลาย
ลายคือเบอร์โทรศัพท์เอาไปให้เด็กเจ้าเอาไปให้น้องเปิ้ลนั่นแหละแล้วมึงเอามาดำปลื้อลายแบบนี้ไอ้บากลัน
เห็นว่าเป็นลายเป็นลายเดี๋ยวนี้เอาไป ตั้งไม่รู้กี่ลายแล้ว
ไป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 มึงเสียเวลาหนูไป